เธอที่รัก ฉันหวังว่า เธอจะรู้อยู่แล้ว ว่าเธอ พิเศษกับโลกนี้แค่ไหน ถ้าบังเอิญเธอลืมไป ฉันมาที่นี่ เพื่อเตือนเธอว่า เธอ คือของขวัญ สำหรับโลกใบนี้ และเธอ คู่ควรกับการได้รับ ในทุกสิ่ง ที่โลกใบนี้มีให้ โลกต้องการเสียงของเธอ โลกต้องการเรื่องราวของเธอ โลกต้องการพลังงานของเธอ โลกต้องการ ผลงานของเสียงหัวใจของเธอ โลกต้องการตัวตนของเธออย่างแท้จริง เพราะที่นี่ ไม่เคยมี และจะไม่มี คนในแบบของเธออีกเลย ไม่มีวัน หากไม่มีเธอ โลกนี้ จะพลาดสิ่งที่เธอนำเสนอได้เพียงคนเดียว และโลกต้องการเธอที่นี่ ตอนนี้ ชีวิตของเธอ เป็นของขวัญอันล้ำค่า ที่ไม่มีวันจะมีซ้ำได้อีก และเธอ เป็นที่รักของโลกใบนี้ อย่าลืม เธอ คือที่รัก